สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผมพี่น้อง ก็ มื้อนี้เอาเจ้า เตียบันครับผมมา คิวเจ้าเตียบันครับผมเป็นวันหยุดต่อเนื่องวันหยุดพิเศษแล้วครับมื้อนี้ ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวเลยนะครับพี่น้องเมื่อเช้านี้ไป ธุระครับผมไปส่งเจ้าด็อกเตอร์ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมถึงมือผู้รับแล้วเจ้าด็อกเตอร์ ใหญ่คายแล้วเด้อครับพี่น้อง ไปทางอำเภอเพ็ญครับผม ก็ จนใจแล้วครับผมพี่น้องเพิ่นขอแบ่งครับผมเพิ่นเป็น FC ว่าซั่นเพิ่นก็ติดตามมาตลอดว่าซั่นเบิ่งแต่คลิปแรกๆว่าซั่นเพิ่นก็ขอแบ่งไปก็จักสิว่าจังใด ทั้งฮักก็ฮักแพงก็แพงอยู่ดอกแต่ว่าก็ ทำใจครับผมเนาะของเล่นครับพี่น้อง <coughs> เป็นของเล่นเนาะ ผมขอแบ่งไปก็ เพิ่นสู่ราคาครับผมบอกไงซะ ก็บ่จากแบ่งละก็เปิดไว้พอสมควรอยู่ การนี้ครับสภาพไม้มื้อนี้ สำหรับใบนี่ นี่ครับด้านหลังนี่ ไปใส่พูนแหละครับเลาะน้ำพูนละไกลๆพูนละเดี๋ยวที่มาตั้งกล้องอยู่นี่แหละครับผมจักสิเป็นจังได แต่ว่าตอนนี้มีนกขันอยู่ซื่อนั่นแหละต้นมะขามมันแหละ เอาวิ่งครับผมพี่น้องเดี๋ยวนี้เตียบันสิมันต่อเนื่องให้บ่ จะไล่เขาห้อมปั๊บเลยครับพี่น้องนกปลา มาแล้วครับผม เขาห้อมทางด้านซ้ายครับผมของต้นไม้ ตีจะไล่มาเลยครับผมมองยานี่ โอ้จักไม่สิหอดบ่หอดเด้อครับพี่น้องไก่เติบครับผม ไก่เลยล่ะ ขยับเข้ามาได้แล้วขยับมาได้แล้ว โอ้ไก่อยู่ครับผมอยู่คนละฟังอยู่แต่ว่าคู่นะครับเด้อนกปลาขยับมาแน่แล้วโอ้ยตอดเข้ามาตอดเข้ามา เอา ไก่ครับไก่พี่น้อง ขยับมาแล้วอึ๊บเข้ามาละ ผมใส่ไปทางฝั่งขวานะครับเด้อของต้นไม้พี่น้อง หูจองป้องแหละครับน้อยๆนั่นแหละ ตอนนี้นกปลาอยู่ทางด้านซ้ายอยู่กลางต้นเลยตอนนี้ เต้นเข้ามาเต้นเข้ามาแล้ว ต้นบักขามบักง่ายเลยครับคือเลย จักอยู่ไสบาทนี่บังไว้เบิดเลยบาทนี่นกปลาก็ได้ โอ้เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว จัดแล้วเตียบัน <laughs> ว่าเห็นนกปลาเลยครับผมมันบังต้นไม้มันบังต้นมะขามไปเบิดเลยบัดนี้บัดเห็นบัดสุดท้ายไปเต้นเซคอนพะเนียดบับปนึงเรียบร้อยครับผมพี่น้อง นกปลาเขามาคู่อย่างเดียวว่าจังใด ถ้าเห็นอย่างอยู่เรียบร้อยครับผมแต้มแรกแหกหมานมาเลย เว้ย ขันโยนอยู่ประมาณจังบัวสาวนึงแหละครับไป ประมาณสาวนึงครับผมผมก็ตั้งกล้องเซ็ตพอดีพี่น้องแล้วก็ตีตะไลเวิร์มเข้ามาเลยรวมเลยครับผมรวมทั้งด้านไปทั้งฝั่งด้านซ้ายครับผมแล้วก็คอยเต้นเข้ามาเต้นเข้ามาครับผม สุดท้ายเหยียบเลยเรียบร้อยครับผม คุณเจ้าเตียบันคู่อยู่คุณบานนี้ ผมก็ยังบ่ได้ยินว่านกป่าเป็นจังไดเฮ็ดจังไดเด้อครับเด้อกับพุ่นละ ตอนตัดต่อก็สิค่อยสิได้ยินไปก็ตอนออกอากาศก็สิได้ยินไปพร้อมกับพี่น้องพุ่นละ เอาเดี๋ยวผมพาไปลงครับผมพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับมื้อนี้ เตียบันแหกมานแล้ว โอ้ยเขาก็ตั้งกล้องแล้วก็สิได้ปลดระบาด <laughs> โอ้ โพดโพดโพดเอายางไว้ยางด่วนเลยนะครับพี่น้องครับพุ่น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 ต้นนั้นพุ่นนะครับผมต้นมะขามต้นนั้นพุ่นละ ต้นมะขามต้นนั้นพุ่นละ ไกลอยู่ครับผม100กว่าเมตรเกือบ200 เมตรพุ่นละ เดี๋ยวผมจะพาขี่มอเตอร์ไซค์นี่ครับผม มันมีทาง เพิ่นไปอยู่เด้อครับเอ้า มีนกเถียงในต้นนี้อยู่ครับพี่น้อง มีนกเถียงในต้นนี้อยู่ นั่น ถ้าตัวนี้เป็นตัวไหนเด้อป่านนี้เอาผมไปเอาลงแล้วก็สิลองใส่ขึ้นงาเกากิ่งเกาเลยครับผมพี่น้องพี่ครับมีนกเข้าไปเถียงอยู่ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามทางเข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวลงเลย โอ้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  ชุดได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง พุ่นยังสักลมสักไตพุ่น เดี๋ยวปัน โอ้ยนกปลาอีดิ ปลาง่อยทั้งหัวอีดิ โอ้ยออกสองเลย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแต่ใส่ เพิ่นพ่อเพิ่นเห็นสักลมสักไตเลยไหม มันสิเขาอีกว่าละบาทนี่พี่น้อง เฮ้ยสิบ่แม่นตัวเมียบ่เขา ถือนะก็ได้เอานี่แล้วนี่แล้ว มันตัวเมียบ่ละถือ คือเป็นจังสัน เฮ้ย เลยสิบ่ย้อนแสงละบาดนี่ ถึงแล้วครับผม ถึงแน่นอนแหละครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่บน เดี๋ยวผมปลดลงมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องแป๊บนึงครับผม หาเหลี่ยมหาลายก่อน คุณ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็บ่รู้ว่าอาจจะเป็นตัวเมียนะครับพี่น้อง ว่าได้ยินเสียงเถียงสู่อยู่ อาจจะเป็นตัวผู้เพิ่นบอกคือจังไดคือคนละตัว คือเขามาสองก็บ่จัก ไก่ครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงมันเป็นต้นขามอื้อคือเลย บัง ตอนนกเขาบ่เห็นเลยครับผมเห็นตัวเดียวตัวตีตะไลเขามาล่ะบ่รู้ว่าไตเขาว่าหอดพะเนียดบ่หรือจังได หรือมีอีกตัวนึงเขามาน้ำกลน เอาลงมา พิสูจน์แล้วครับผม ตัวผู้ตัวแม่ก็ได้ จัด คอนใบเลย แบบด่วนๆเลย เอ้าฝาขาวหมากก็บ่ได้มาบัดนี้เฮียเสนอบัดนี้เนาะ โอ้ยฝาขาวหมากก็บ่ได้มาพี่น้อง เอามาก็บ่เป็นหยังละ นี่ครับผมมาแล้วครับผม แต้มแรกแหกหมันมาแล้ว เดี๋ยวปลดออกมาก่อน เดี๋ยวใส่ขึ้นมันเก่าแล้ว โอ้ เล่นลูกจะดิจะดิจะดิ ไม่ดิ้นอยู่ด้านยาง โอ้ย เอาเหลี่ยมนี่พี่น้องค่อยปย้อนเสียง เนี่ย นี่ เอา หาหมองตั้งกล้องก่อนครับผม แป๊บนึงพี่น้อง มันบ่เจ็บ เอาพี่บ่ โอ้ ตั้งยาก เสร็จละ เสร็จละ เสร็จละพะเนียด นี่บ่ โอ้ย นี่ครับผม นี่พี่น้อง มูแน่ใจว่าเป็น ตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวขอเนี่ยออกมาเช็คก่อนครับผม ผู้เมียก็ได้ แต่ว่านิ้วมือนิ้วก็คือจังตัวผู้อยู่ด้วยล่ะ ห้องอุกอุกอุกอยู่ด้วยล่ะ เพราะว่าหลังจากที่ถือแล้ว มีตัวหนึ่งเขามาเถียงอีกครับผมพี่น้อง เถียงครับเจ้าเตียบันนี่ ก็เลยโมแน่ใจครับผม เห็นเขามาตัวเดียวล่ะบิดตีตะไลเขามา แต่ผัดถือแล้วผัดมีตัวอื่นเขามาอีกบอกคือจังใดหรือว่าตัวเขามาที่หลังถือซะนี่ผมก็บ่แน่ใจ นี่ครับผมมาแล้ว น้อง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ห่วย โอ้ ขาใหญ่สั่นอยู่หรอครับพี่น้อง ใด กับบ่ทีบ่ห่างครับผมแต่ว่าแข็งเป๊กเลยพี่น้อง น่าจะเป็นตัวผู้อยู่ดอกคือจังใด เอ้า ผู้บ่แม่กับหมานไว้ก่อนแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ถือว่าโอเคละ ออกมาปุ๊บได้ปั๊บนึงสิหมานปุ๊บหมานปั๊บนึงสิก็โอเคละ โอ้ย เนี่ย มาแล้วแต้มแรกครับผมพี่น้อง เอา ช่วงเช้าก็ไปส่งเจ้าด็อกเตอร์ครับผมพี่น้องช่วงบ่ายกับพาเจ้าเตียบันออกครับผม จัดซะเลยเรียบร้อยเลย ใส่เวลาบ่ดนครับผมเขามารวมกัน จัดเลยเนี่ย ส่งสิเป็นตัวผู้ดอกที่หรือจังใด <laughs> แข็งอยู่ครับผม แข็งแต่ว่ากับบ่ทีครับผมก็พอสมควร บ่ทีบ่ห่างครับผมพี่น้อง ปกติอยู่ ตัวผู้อยู่ดอก ผู้ซะ นี่ครับผม นี่เอาเบิ่งสีเบิ่งสันเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผมพี่น้อง น่าจะเป็นตัวผู้อยู่ดอก นี่ลวดลายมันก็ได้ ไก่นะครับเด้อฟังกับบ่รู้เรื่องดอกว่าเสียงจังไดเนี่ยน่าจะเป็นเสียง ฟังเสียงคู่กันน่าจะเป็นเสียงกลางอยู่ดอกครับกลางกลางขึ้นพุทธละตี้คือจังใด ไก่ครับผมพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง <coughs> ก็สิ ต่อไปอีกอยู่ดอกครับผมเรื่อยๆครับผมยังไตเว้นอยู่ ที่ประมาณบ่ายสองกว่าๆแล้วล่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าเตียบันครับผมก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ